กระทรวงการต่างประเทศยืนยันคนไทยในลิเบียปลอดภัย ขณะที่ปลัดกระทรวงการต่างประเทศเตรียมประสานนายจ้างและบริษัทจัดหางานที่ส่งคนไทยไปทำงานในลิเบียเพื่อหามาตรการช่วยเหลือต่อไป ที่ศูนย์ช่วยเหลือคนไทยในลิเบีย กรมเอเชียใต้ ตะวันออกกลางและแอฟริกา กระทรวงการต่างประเทศแถลงความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือคนไทยในลิเบีย ซึ่งจะเร่งอพยพผู้ที่อาศัยอยู่พื้นที่เสี่ยงชุดแรกที่พร้อมเดินทางกลับไทยแล้ว ประกอบด้วยนักศึกษาไทย แปด จาก สิบเอ็ด คน และคนไทยที่อยู่โดยรอบท่าอากาศยานที่ถูกปิดจากสถานการณ์สู้รบในประเทศลิเบียอีกจำนวนหนึ่ง จากนั้นจึงจะอพยพคนไทยที่อยู่ในเมืองเบงกาซีออกมาเป็นชุดที่สอง จากทั้งหมดราว หนึ่งพันห้าร้อย คน แต่มีบางส่วนแสดงเจตจำนงที่จะอยู่ในประเทศลิเบียต่อไป หลังจากที่สถานการณ์สู้รบเริ่มผ่อนคลายลงระดับหนึ่ง นายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วปลัดกระทรวงการต่างประเทศระบุว่า คืนนี้ทางการไทยจะส่งเจ้าหน้าที่ไปสนับสนุนการดูแลคนไทยที่เมืองตูนิสและเจอบา สาธารณรัฐตูนิเซียที่ใช้เป็นสถานที่พักพิงผู้อพยพชั่วคราว พร้อมทั้งได้ประสานขอความสะดวกในการดำเนินการอพยพจากทั้งรัฐบาลลิเบียและตูนิเซียไว้แล้ว ในส่วนการอพยพแรงงานไทยนั้นได้ประสานกับนายจ้างและบริษัทจัดหางานที่ส่งคนงานไทยไปทำงานในลิเบียเพื่อหามาตรการช่วยเหลือต่อไป
คือเราได้มีการประกาศนะครับขอให้แรงงานไทยเดินทางออกจาก ลิเบียเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมแล้วนะครับ แล้วขณะนี้ก็มีการประสานงานกับทางกระทรวงแรงงานนะครับ แล้วก็อัครราชทูตที่ปรึกษาแรงงานที่ประจำอยู่สถานทูตของเราที่ทริโปลีนะครับ เพื่อเตรียมแผนอพยพนะครับโดยประสานกับบริษัทนายจ้างด้วยนะครับ ซึ่งแผนอพยพนี่เราก็เตรียมพร้อมทั้งไม่ว่าจะเป็น ทางเรือนะครับ ทางทางบกทางอากาศนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าช่องทางไหน จะปลอดภัยที่สุดนะครับ โดยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ขณะนั้นนะครับ
นอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศของไทยเตรียมหารือกับสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟิลิปปินส์และสาธารณรัฐเกาหลีหรือประเทศเกาหลีใต้ที่มีแรงงานในลิเบียจำนวนมากเช่นเดียวกับไทยว่า จะประสานความร่วมมือในการให้ความช่วยเหลือพลเมืองของแต่ละประเทศอย่างไรโดยประเทศไทยยังไม่ทำการถอนหรือปิดทำการสถานเอกอัครราชทูตไทยในลิเบียเพราะต้องคอยอำนวยความสะดวกและดำเนินการส่งคนไทยกลับให้แล้วเสร็จก่อนในเบื้องต้น